เอ้ยบอกจิมมี่หน่อยบอกเอ้ย MLab MLab be careful, there's a BMP in front of you. There's a BMP in front, careful.
Where? How far? Give us a direction.
Last time my friend tell me it's what, like 300 meters from here, I think.
คุณซันซ้ายมือคุณซันมีโลจิสมันน่าจะไปวาง
มีหน่วย heavy
ผมเห็นละผมเห็นละมันอยู่ใกล้ผมนี่แหละ
มีหน่วย heavy AT ไปไล่ล่า โอ้
ผมได้ยินเสียงปืนมาประชิดผมอ่ะ พวกคุณอ่ะ ผมรอ
มันกำลังซ่อม BMP กำลังซ่อม
Where's this BMP labs? Where's
รับทราบรับทราบ
โอ้ยเหี้ย ชิบหายแล้วLV เราไม่น่ารอดอ่ะ
เขาลงไปนี่
เขาเสียหายนะ
คุณไม่เข้าข้างหลังแล้ว
ไม่ BMP แตกไปแล้ว LV เราจัดการไปแล้ว มันยิงโทมั่วไปหน่อย BMP อ่ะยิงโทไป3 ลูก 4 ลูกแล้วอ่ะ
โอ้
ก่อนอันนี้มันยิงไป2แล้วไงตอนจัดการรถคอมมานด์อ่ะแล้วมายิงอะไรอีกไม่รู้อีกหนึ่ง
ไม่ต้องเอารถนะคุณซันผมมาเติมไฟ
รถจิตตูแถวเนี้ย
คุณซันรอคำสั่ง ขอ FK
เรามาเกิดปล่อยที่เหลือปล่อยทีมอื่นเขากันเลยเดี๋ยวเราเข้าตีตรงบูมอส
บลูมัสยิดรับทราบ
ตรงตึกตรงข้ามผมมีนะครับระวังไปด้วยเวลาวิ่งไประวังด้วยนะครับ ผมเห็นตัวหนึ่ง
อ๋อได้
ครับ
ต้องเลาะตามอาคารไปอ่ะ
เนี่ยมันจะมี
มันยิงมาทางฝั่งขวา
ที่เพื่อนโดนยิงนะ
MG3 ยิงมาทางฝั่งขวา
ข้าตึกมีนะ
marksman พอถึงใกล้ blue mosque อ่ะหาที่สูงอาคารสูงขึ้นเคลียร์
ผมดู MG
ตัวมุมสูงหน่อย
ผมกำลังมองหาอยู่
สกายระวังนะมันล้อมไปหมดแล้ว
ผมได้ยินเสียงละ อ๋อเห็นตึกละมันเล่นตึกไหน
marksman เกิด HAB south อ่ะแล้วหา ยิงจากฝั่งมุกมา ครับ
ทราบครับทราบ
สนับสนุนเพื่อนข้างล่างให้เข้าไปให้ได้
จุดหลังโดน cap
อ่ะเวรกรรม
ต้นทางอยู่ตรง mark กันเหรอ mark ชัวร์ป่ะ
เรายังดันเข้ามาชีวิตต่อนะ
ยิงแท็กให้
ปล่อยให้หมู่8เข้าป้องกัน
มันไม่ใช่รถถังนี่
คุณซันรถถังใกล้มากรถถังใกล้มากครับ
ไม่ใช่ มันเป็นอันนี้รถยานเกราะเฉย
LBM
เอ้ย what's up? เข้ามามัสยิดเลยมีศัตรูกระจัดกระจายอยู่นิดนึง แต่ระวังหน่อย
คุณโนวันมันจะมีตึกหนึ่งอ่ะมีศัตรูคุณโนวันข้างหลังคุณนะครับ ใช่ไหมใน mark อะครับที่มีคน mark ไว้อะ
โอเค
ทุกคนเดี๋ยวใครตายนะเดี๋ยวใครตายมาเกิด HAB south เราจะอ้อมไปทาง east อะไปตี HAB ทาง east ของมันอะ ปล่อยหน่วยอื่นเขายึดไปเลยหน่วยเราไปหา HAB มัน ไม่งั้นเรายึดไม่ได้อยู่ดี
ทางกลางเมือง
MF4 โดนตีครับ เกิดระวังนะครับ MF4 โดนตี
มาร์คบาโวมี ทหารราบเยอะ
โอ้ยเหี้ยนี่เนี่ยโคตรเยอะเลย
ไอ้ตรงเซาอีรถถังใครอ่ะ
HAB enemy อยู่ HAB เรา enemy อยู่ HAB เรา
There's two down here. If you get an aid, fucking just lob it down here.
Chopper, friendly are moving up. Do not shoot. I'm blue. Friendly are coming up. Friendly, friendly.
Marksman marksman อาคารหลังนี้ mark accurate marksman มันอยู่ mark accurate ทาง east
ทราบ
Friendly.
แทงแทง
แพทอ้อมไปดูให้
ผมกำลังขุดHAB มันอยู่
แต่ยังไม่เจอดูใช่ไหมคุณเฮดแมน
ใช่ยังไม่เจอครับ
แทงแตกแทงแตก
นั่นแหละ mark ผม mark location ให้ละ
คุณเราเก็บไม่ระวังครับ
ครับเดี๋ยวจะไปเดิน
ไอ้นั่นน่ะเพื่อนเรา
โอเคไป
รับทราบขอบคุณมากครับ
ข้างหลังเนี่ยทางเนี้ยคุณเนี่ยเห็นไหมยิงเพื่อนเราอยู่เนี่ยมัน
รับทราบเห็นแล้ว
แต่หนึ่งคุณติมงานดีคุณติมงานดี
ดาวมันดาวมันดาว
ทราบ
ยังไม่แน่ใจนะผมยิงไปตัวนึงผมไม่รู้ว่ามีกี่ตัว ไม่ไอตัวดักอะตัวดักทางขึ้นอะดาวแล้ว
เยี่ยมรับทราบ
อ๋อครับ
มามุงมาผมหน่อยฮะมามุงมาผมหน่อยเราจะไปดู HAB เราไปไล่ HAB ไอตีไอกูไอ พัง HAB มัน เดี๋ยวผมวางแรลลี่ตรงมุมมา
คุณซันซ้ายมือคุณซันหลังรถตู้
กำลังขึ้นมานะครับเตรียมตัวรับเลย
คุณซันซ้ายมือคุณหลังรถตู้ หลังกำแพงข้ามไปแล้วข้ามถนนไปแล้วครับ
ตายตาย ได้ตัวหมอบไหม
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งสองตัว สามตัว
ไอ้เหี้ย sorry
มีทหารประชิดทหารราบประชิดมัสยิดนะ
มาร์คออฟโบมีหนึ่ง squad ชิดกำแพงครับชิดกำแพง
เสิร์ฟผมมีคน
คือฝรั่งพูดว่าทราบกับผมว่า
น่าจะเคยไปเที่ยวไทยมั้ง
<laughs> ผมบอกว่า looking for enemy มันบอกว่ารับทราบมันบอกไง
Friendly.
คุณซันขวามือตรงตู้คอนเทนเนอร์แดง
Hey man, man, stop, stop. I will heal.
ผมเจอแล้วผมเจอแล้วเดี๋ยวผมเก็บให้
I will heal you first.
ตัวนี้ใช่ไหม
Stay low.
โอเค
Hey, like that. Do you have any something like any ammo back?
ดาวดาวดาว
หมอ
I want get.
ทุกคน
ครับ
มาอ้อมลงซ้ายมาทางผมกับคุณเมทัลนะเราจะไปตีแฮปมัน
28ครับ
ก็ผม
ระวังระวังเนินดินเนินดินซ้ายมือ
ตรงผมมี
โอเค เห็นแล้วคุณล็อกเก็ต ตรงไหนอ่ะ คุณตรงไหนอ่ะ
หลังอยู่มุมอาคารอ่ะ
โอเค
ใต้เท้าคุณอ่ะ
ใต้เท้าผมเหรอ โอเคเพื่อนโดนละ
หลังโกดังตู้คอนเทนเนอร์แดงมีนะครับ
Copy, I don't see him.
โอเคมัน down แล้วมัน down แล้ว I got him, I got him.
Oh, nice, very nice.
มันขุดเร็วขนาดนี้ผมว่ามันน่าจะมีหมู่หนึ่ง Shot fire แถวผม
ตำแหน่งผมมีคน
Down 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 มันอยู่หลังรถไอ้รถแมคโคร
ผมไม่ หมอพันแผลหน่อย ใช้ผ้าพันแผลใช้ผ้าพันแผล เดี๋ยวเราย้ายตำแหน่งสร้าง FOB ใหม่เผื่อเราโดนดันกลับ
ครับทราบคุณวุฒิมีกระเป๋ากระสุนไหมเอาไปให้คุณไก่หน่อย คุณไก่ผ้าพันแผลเหลือ4ผืน ชิบหาย
โดนยิงโดนยิง
Yes.
Hey.
GG.
Get out.
รู้